Are you ready?
คู่ชกศึกสังเวียนเดือด ระหว่าง PCX 150 กับ All New PCX 160 ว่าใครคือที่ 1 ของที่สุด และหากคุณพร้อมแล้ว ยกที่ 1 เริ่มได้ All New PCX 160 เพิ่มดีไซน์ไฟหน้า ให้ดูโฉบเฉี่ยวหรูหรามากยิ่งขึ้น แต่ยังคงเป็นแบบ Full LED ทั้งคู่ ส่วนไฟท้ายของ PCX 160 เป็นแบบ LED 3 มิติใหม่ พร้อมระบบไฟแบบฉุกเฉิน และไฟท้าย PCX 150 เป็นแบบ LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED เช่นกัน PCX 160 รุ่น ABS มาพร้อมระบบเบรกแบบ ABS มั่นคงขณะขับขี่ ส่วน 150 เบรกหน้าเป็นแบบเดี่ยว ส่วนเบรกหลังเป็นแบบดรัมเบรก มั่นใจทุกการขับขี่ ยกที่ 2 PCX 160 เพิ่มที่เก็บสัมภาระเป็นแบบ 30 ลิตร ซึ่งจากเดิมความจุเป็น 28 ลิตร New Frame Body PCX 160 มีน้ำหนักเบาขึ้นและแข็งแรงทนทาน พร้อมการเพิ่มดีไซน์เส้นสายรอบคัน เพิ่มขึ้นกว่าเดิม ช่องชาร์จไฟสำรองเปลี่ยนเป็นแบบ Type C สะดวกทุกการติดต่อ เพิ่มการดีไซน์แผงหน้าปัดใหม่ ให้ดูเฉียบคมและชัดเจนมากยิ่งขึ้น ส่วนการแสดงผลครบทุกฟังก์ชันคล้ายแบบเดิม ช่วงเวลาตัดสินสังเวียนเดือด ยกที่ 3 PCX 160 เครื่องยนต์แบบ 1 สูบ 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ เพิ่มความเร็วขึ้นเป็น 157 ซีซี ส่วน PCX 150 เครื่องยนต์เป็นแบบ 1 สูบ 2 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำ ความเร็วอยู่ที่ 149.32 ซีซี ศึกสังเวียนเดือดยังไม่จบ แต่มาพบได้ที่ Honda สาธุเจริญยนต์พระราม 3 พร้อมโปรโมชั่นดีๆ ทุกรุ่นทุกคัน รถใหม่โปรแรง